เอาเลยครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเกรนเดียส ถ้าเสียงพัดลมเข้าขออภัยนะครับผมไม่มีไมค์นั่นเองนะ อ่าสำหรับวันนี้นะครับผมผมจะมาพูดวิธีการสู้เกี่ยวกับ top อืมวิธีการคู่ทุยวิธีการสู้กับบอสในหอคอยตัวสุดท้ายนะครับผมหรือ last boss of the tower โอ้ย ทั้งสามตัวนะครับผม ตามที่เห็นในปกคลิปก็จะเห็นกันแล้วนะครับว่าเป็นตัวอะไรยังไงนะครับ เอาละสำหรับ ตอนนี้เราก็เข้าไปที่ประตูนี้นะครับ แล้วก็อธิบายกันเลยนะครับผม อันนี้คือโลกที่ห้านะครับผมคือ top ของหอคอยโลกที่ห้านะครับ ซึ่งสิ่งที่รอเราอยู่นั้นก็คือ <laughs> ฮ่าๆสวัสดีครับคุณมังกรนะ ก็จะเป็นมังกรไฟนะครับที่อยู่ในโลกห้าชั้นบนสุดนะครับผม skill ก็จะมีการโจมตีเผาพื้นแล้วก็ เผาที่เป็นทางยาวนะครับผม แล้วก็ถ้าปล่อยอุกกาบาตขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็จะมีท่ายิงลำแสงลงมานะครับยิงขึ้นไปยิงลำแสงไฟจีออกมานะครับผม แล้วจะมี skill บังคับตายนะครับผม หรือไม่ว่าผมจะเวลเท่านี้หรือพลังร้อยล้านนะผมก็จะตายทันทีนะถ้าโดน skill นี้ มันคือ skill กระโดดนะครับผม แล้วก็มันจะไม่ใช่กระโดดหรอก มันจะบินขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีโล่โผล่ขึ้นมา แล้วก็ไปหลบหลังโล่นะครับผม นะ อ่าแป๊บนึงนะ โอเค วิธีการสู้นะครับผม ตอนที่มันง้างท่าจะพ่นไฟนะครับ มันจะหงายหน้าขึ้นนะครับผม จังหวะนั้นนะครับ ให้เดินอ้อมไปอีกทางหนึ่งให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม เพราะว่า skill นั้นมันแรงมากนะครับ วิธีการชนะก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ขอแค่หลบ skill ไฟ ให้ได้ก็พอนะครับผม เวลามีไม่จำกัดนะครับผม หลังจากที่มันปรับใหม่แล้ว แต่ถ้าเป็นแต่ก่อน มันจะมีเวลาจำกัดนะครับผม ซึ่งโซโล่คนเดียวถือว่ายากมากเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสู้ง่ายนะครับผม นะ ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะครับ สู้ง่ายมาก แค่หลบ skill ไฟ ทำไมมันไม่ใช้ skill เลยวะ มายืนให้มันตี อันนี้ไง skill ไฟอะมันพ่นลงมา แฮ คือผมจะใส่ชุดเกราะเซโร่เวลตัน ตีบวกตันแม่งก็ตีแรงชิบหายอยู่ดีนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเกลียดน่ากลัวมาก ไม่รู้มันจะตีแรงไปไหนนะ ตีโคตรแรงเลย แล้วทำไมเลือดผมมีแค่นี้วะ ผมใส่ชุดเกราะอันนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมเลือดมีแค่นี้วะเนี่ย เลือดต้องสามแสนอยู่วะ หายไปไหนแสนหนึ่ง อ่า ซูมนะครับผม แล้วก็จะติด stack สถานะไฟด้วยนะครับสำหรับมังกรตัวนี้มีแค่นี้นะครับผม มังกรตัวนี้ง่ายๆนะครับ อ่ะต่อไปเราไปดูที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในโลกที่หกที่เรียบร้อย แล้วก็ผ่านประตูสีเขียวตรงนั้นมานะครับผม <laughs> ตอนนี้กำลังเจอกับคราเคนคุงนะครับผม อ่า มาเดี๋ยวอธิบายการโจมตีดีกว่า การโจมตีของคราเคนนะครับ จะใช้หนวดโง่ๆนี่ฟันเรานะครับ ไม่ใช่ฟันดิ ทุบเรานะครับผม ใช่ แล้วก็จะมี skill ปล่อยพิษด้วยนะครับ จะเป็นวงม่วงๆนะครับ พยายามหลบให้ได้นะครับผม อ่า นี่ไงมาละ นี่นะครับ จะมี skill โจมตีสามทาง แล้วก็ skill ฟาดลงมานะครับผม ประมาณนี้นะ pattern แรกๆจะมีแค่นี้นะครับ แล้วตอน skill ฟาดเนี่ย เราสามารถตีมันได้นะครับผม ตีหนวดมันเนี่ย ชิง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 นะครับผม โอเค ส่วนวิธีการสู้กับมันนะครับผม มันจะมีหนวดหลายหนวดนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถตีตัวคราเคนได้นะครับ นอกจากตีหนวดให้มันแบบเลือดชีเลือดของหนวดนั้นหมดไปถึงชีวิตหลอดชีวิตมันจะลดไปนะครับผม หนวดก็ราวๆมีประมาณสอง สี่ หก แปดหนวดนะครับ พอเราตีไปถึงครึ่งหนึ่งนะครับผม ไอปลาหมึกคราเคนตัวนี้นะครับ จะทำการเรียกแท้งปั๊มปืนใหญ่ขึ้นมานะครับผม ใช่ เราต้องไปยืนปั๊มแท้งตัวนั้นให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะมีสึนามิซัดออกมาจากฝั่งนู้นนะครับผม และสึนามินี่คือเหมือนกับ skill โดดมังกรเลยนะครับผม คือ one hit ตายนะครับ เป็น skill บังคับตายนั่นเองนะครับผม และหลังจากที่เราได้ทำการตีเข้าไปเนี่ยนะครับผม ไอตัวปลาหมึกงี่เง่าเนี่ยพอเปลี่ยนร่างนะครับ การโจมตีรูปแบบมันก็จะโหดขึ้นด้วยนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ หนวดปลาหมึกตรงนี้จะถูกเปลี่ยนกลายเป็นระดับ Elite นะครับผม ตรงนี้นะครับจะถูกเปลี่ยนเป็นระดับ Elite นะครับ แล้วหลังจากนั้นการโจมตีของมันก็จะ <laughs> การ skill ที่มันฟาดลงมาหนึ่งทางนะครับ ที่บอกฟาดลงพื้นนะครับ จะทำให้พื้นที่ช่องตรงนี้นะครับ ยุบลงไปด้วย และในกรณีที่เราตกน้ำนะครับผมเลือดของเรานั้นจะลดอย่างบ้าคลั่งเลยนะครับ แล้วก็พิษนี่คือแรงชิบหายด้วยนะครับผมอย่าไปหายืนนะมันเป็น stack ด้วยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตรงแท้งที่มันผุดขึ้นมานะครับผมมันจะเพิ่มที่ทิศมันจะเพิ่มทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตาแรกมันจะโผล่มาเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็นะ หอคอยนี้ไม่สามารถโซโล่ได้นะครับผมหลังจากที่ผมลองมาทุกกรณีแล้วนะครับ ให้แนะนำอย่างมากแบบขั้นต่ำสองคนนะครับ และไอคนที่สองนี่คือต้องเวลแบบสักเก้าสิบเนี่ยกำลังดีนะครับ ช่วยกันปั๊มช่วยกันตีนะครับผม แต่ถ้าเลยแปดแท้งไปเท่าไหร่หรือเจ็ดแท้งเนี่ย เราจะแพ้ทันทีนะครับผมเนื่องจากเราไม่สามารถเติมแท้งให้เต็มได้ก่อนเวลานะครับ เพราะเวลาเติมแท้งนั้นมันจะมีเวลาจำกัดด้วยนะครับว่าจะเป็นกี่วิ ถ้าไม่ทำอย่างนี้สึนามิจะซัดมาแล้วเราก็จะตายนะครับผมนะครับ วิธีการสู้กับ Kraken ของเรานั่นเองนะครับผมอ่ะต่อไปเรามาดูที่หอ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โลกที่เจ็ดนะครับผมหอคอยนี้จะเป็นหอคอยเกี่ยวกับพระเจ้านะครับผมซึ่งแต่ละโลกมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ปกติมันจะเป็นบอสใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ใช่บอสแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นแบบมอนเป็นระลอก wave นะครับใครที่เคยเล่นก็จะรู้แหละ มาเรามาอธิบายเกี่ยวกับไอ้นี่กันเลยดีกว่านะครับผมวิธีการสู้กับเอ่อพระเจ้านะครับผม โอเคนะครับผมพระเจ้าจะมีการโจมตีค่อนข้างหลายรูปแบบนะครับผม การโจมตีพื้นฐานจะเป็นการปาหอกสายฟ้านะครับ และวิธีการหลบก็คือวิ่งวนเหมือนผมเลยนะครับอ่ะต่อไป skill นี้นะครับผม เป็น skill ใหญ่ที่แรงมากเลยนะครับ จะเป็นการชาร์จพลังลูกไฟและปล่อยแสงปืน damage อยู่ที่หกหมื่นนะครับผม แล้วก็บอสพระเจ้านี่ชอบ spam skill มากเลยนะครับ ใช้ skill แบบไม่หยุดเลยนะ แล้วก็ skill สายฟ้าเมื่อกี้มันก็ random ไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันโดนดอกหนึ่งก็เกือบเกือบหมื่นนะครับ ถ้าโดนหลายดอกก็เจ็บ เจ็บใช้เล่นนะครับ ถ้ามาหลายคนมาคนเดียวหลบได้อยู่ โอเค การโจมตีรอบแรกก็จะมีประมาณนี้นะครับ หมัดใหญ่หอกสายฟ้าแบบต่อเนื่องแล้วก็นี่นะครับท่าสายฟ้าจี่พื้นจิ้ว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 นะครับผม โอ้ย ต่อไปก็จะเป็นที่เอ่อ ร่างต่อไปนะครับ ถ้าตีเลือดเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ จะเปิดร่างพีคนะครับผม ร่างนี้ก็ อ่า คนที่ดู stream ก็อาจจะเห็นไปแล้วมั้ง ถ้าคนคอยตามคอยดู นะ จะเป็นร่างเอ่อร่างพระเจ้านะครับผม ดูขี่กระต่ายแล้วแม่งตามไวชิบหายเลย จะมีปีกโผล่มาประมาณสี่ปีกนะครับผมหลังจากนั้น skill การโจมตีก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปนะครับ ปาหอกยังมีอยู่นะครับผมแล้วก็จะทำการบินนะครับ จะมี skill ที่แบบ หายตัวแล้วก็ไปบินอยู่รอบหอคอยเนี้ยขยายตัวเองให้ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนั้นก็จะบินไปตรงหอคอย อ่าแล้วก็ใช้ค้อนอ่ะยิงลำแสงจีมาหมุนหมุนหมุนนะครับ แล้วก็รวมถึงเป็น skill บ่อใหญ่ๆด้วยนะครับ ที่หลบยากๆ ที่แบบว่าโดนสามทีตายนะคนเวลร้อยนะ คนเวลร้อยเกาะร้อยตีบวกมาอย่างดี แต่ไม่ใช่เกาะเซโร่โดนไปสามฮิตนี่คือตายเลยนะครับ แรงมาก หอกนี่มันหลบง่ายนะครับ เดินวงกลมก็หลบได้แล้วนะครับ แต่ตอนเดินวงกลมเนี่ยระวังโดนมันตีด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับหอคอยพระเจ้าหอคอยพระเจ้านี่ค่อนข้างตึงมือนะครับสำหรับคนที่มาโซโล่นะครับผม ก็ให้ระวังให้ดีๆกันด้วยนะครับผม เพราะว่าบอสแม่งโหดจริงนะครับถึงผมจะเป็นผู้เล่นที่ขยันว่ามีชุดเกราะเซโร่อาวุธกล้ามใหญ่ตีบวกแบบ ตีบวกแบบเน้นๆน่ะเออ ก็ยังสู้มันแทบไม่ค่อยจะไหวเลยนะครับ ถ้าไม่มีฮิวนะครับผม อย่างน้อยควรจะมีฮิว นะเอาคาที่มันมีฮิวมาดีจะดีมากเลยนะครับ โอเคไม่มีอะไรมีแค่นี้แหละสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะมาสอนทริคการใหม่ๆ แล้วก็วิธีการหาไอเทมแต่งตัวฟรีทั้งหลายแหล่นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากแล้วไปเจอกันวันใหม่นะครับผม bye bye ขยันปาหอกจังวะ